มาแล้
ครับพี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติที่เคารพบอกว่าคู่สำคัญทีเดียวบอกว่าเที่ยวนี้เที่ยวนี้บอกว่ารอบรองรอบรองรอบรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศใครชนะบอกว่าไปชิงชนะเลิศไปชิงชนะเลิศเช่นเดียวกันเป็นเรือมาจากสปปดังเดินทางมาจากทางเดียวกันแต่ว่าแปลว่าเงินคนละกระเป๋าเงินคนละกระเป๋าจัดให้อยู่จัดให้อยู่บอกว่าน้องน้ำเสียงแดงบอกว่าในน้ำในน้ำเจ้าพ่อคำเอ๋ยคำแดงบอกพายบนพายแรงตีแรงแสงจี้กันอยู่ในน้ำน้ำเงินบอกว่าเทพบุตรฮักแท้เฮือสวงบอกว่านาทีเที่ยวนี้หันหน้ามาสู้กันเต็มพิกัดเป็นละอองไฟฟอดฝุ่นตลบคบแม่น้ำโขงมาแล้วจ้า
ว อ่าบอกว่าการมันเอาจริงนี่เว้ยมันเอาจริงแล้วเว้ยเที่ยวเดบอกว่าเจ้าแม่คำแดงว่ามันออกตัวมาแรงจริงๆนะครับสำหรับทางด้านเจ้าพ่อคำแดงอ๋อเทพบุตรฮักแท้เทพบุตรฮักแท้ก็เช่นกันนะครับบอกว่าฝุ่นตลบกบแม่น้ำโขงขึ้นมาแล้วในเที่ยวนี้มาดูสิว่าตั๋วใบนี้จะออกที่ทางด้านเจ้าพ่อคำแดงหรือว่าทางด้านเทพบุตรฮักแท้ท่านผู้ชมจับตาดูสิว่าบอกว่าครึ่งครึ่งครึ่งทางแล้วยังพูดไม่ออกยังบอกไม่ได
เบิ้งดีๆเฮือสวงเจ้าพ่อคำแดงบริษัทสุขพรชัยขนส่งเกาะคุมคุมเซิงเกาะขัวมาแล้วเกาะคอมาแล้วส่วนอีกลำหนึ่งเทพบุตรนักแท้เฮือสวงคุณดีๆตอนนี้บทเบียดเจ็ดสี่พยายามจี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาจะเบิ้งดีๆเจ้าพ่อคำแดงตีแหงจะแซงได้หรือไม่ได้
้
ว้ายแสงได้จังได้แสงได้จังได้เทพบุตรฮักแท้ไปก่อนแล้วเทพบุตรฮักแท้นำอยู่นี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 ่เจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงตีเจ้าพ่อคำแดงตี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 แรงแซงเข้ามาเมื่อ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 ทันหรือเปล่าเมื่อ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 ทันหรือเปล่าเจ้าพ่อคำแดงเจ้าพ่อคำแดงตีตีสับลึกๆสาวยาวๆดึงหนักๆดึงหนักๆเทพบุตรอีกครั้งแรกต้องหนีต้องขยับขยับได้หรือเปล่าเอาแล้วขึ้นมาเมื่อเมื่อขึ้นมาเมื่อเมื่อตอนนี้ไม่มีขยับแล้วตรงนี้ไม่มีขยับแล
อ๋อรู้ต่างคนต่างปี้ต่างคนต่างจี้ต่างคนขยับบอกว่าต่างคนต่างเคาะต่างคนต่างเคาะต่างคนต่างจี้ต่างคนต่างหนีต่างคนต่างไปใครอยู่ใครไปใครอยู่ใครไปใครอยู่ใครไปบอกว่าคำแดงใสบทไทยแล้วบอกว่าเทพบุตรหากแท้จะสายหรือไม่แสง
้ ว
ห้าสิบเมตรคำแดงหนีคำแดงหนีคำแดง
หนี หนี
คำแดง
หนี
คำแดง
หนี
เขา
เส้น
ใช่
ชัย
โอ
สุดยอด้เจ้าโอ้เฮียตุ๋ยมาขอโทษด้วยสาลีมาท่าน
โอ้ยมาจอบถ้าใกล้ๆกันอยู่นอกหมดเจ้าเนาะ
นี่แหละก็มักแพงกันพี่น้องก็มักแพงกัน
เนี่ยครับ เฮียตุ๋ย
ตัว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 ปล่อยให้นำมาซะก่อนนี่
ผู้จัดการ บริษัทสุพรชัยขนส่งข้ามแดนจำ
จำกัดจ้ะ
แมนโอ้
ขอโทษด้วยสลีคนมา <laughs> นี่แหละพี่น้องความหักความแพงเขามีกันซ้ำนี่แหละ
ครับผลการตัดสินนะครับกรรมการให้สัญญาณธงไปที่ร่องน้ำแดงนะครับ เรือที่ชนะได้แก่เรือ เจ้าพ่อคำแดง
คำแด ง
เจ้าพ่อคำแดงเข้าไปล้อท่าสิงสนะเลิศกับผู้ชนะระหว่างเฮือสวงสิงห์อีสานหรือจะเป็นเฮือสวงกระทิงแดงเพชรนาวา
อ่า
ส่วนเทพบุตรนักแท้ต้องลงไปลินในรอบสิงอันดับที่สามเจ้า
ครับผม
จะไปพบผู้เสียระหว่างเฮือสวงสิงห์อีสานหรือเป็นกระทิงแดงเพชรนาวาซึ่งจะสวงกันมาในรองนี้เจ้า